สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่เป็นหนี้หรือกำลังจะเป็นหนี้นะครับวันนี้เราจะมานะครับพูดคุยกันและแนะนำนะครับให้คำปรึกษากับลูกหนี้ที่เป็นหนี้เกี่ยวกับทางด้านการค้านะถ้าท่านประสบปัญหาเกี่ยวกับหนี้ทางด้านการค้านะครับท่านควรจะวางแนวทางอย่างไรและเตรียมที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านต้องเรียนว่าเรื่องของการค้าขายเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนนะคะคงประสบปัญหา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราค้าขายนะคะสิ่งที่อยากจะบอกนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปขอยืมเงินที่ใครมาลงทุนหรือว่ากู้เงินที่ใครมาลงทุนนะคะหนึ่ง ตอนที่ขายของได้นะคะยังไม่ใช่เป็นรายได้ทั้งล้วนๆนะคะ ท่านต้องหักต้นทุนก่อนนะคะถึงจะเป็นเงินที่เหลือนะคะเวลาไปกู้เขา100 บาทนะคะแล้วบอกเขาถามว่าจะชำระหนี้เขาเท่าไหร่ท่านต้องบอกว่าวันนี้ขายได้ สมมติว่าขายได้30 บาท นะคะต้นทุน20 บาท ถ้าเหลือเนี่ยเหลือที่จะให้ไปผ่อนเขาเนี่ย10 บาทเองนะคะไม่ใช่เหลือ30 บาทนะคะเพราะ30 บาทเป็นแค่รายได้นะคะท่านต้องหักต้นทุนก่อนนะคะวันนี้สมมติว่า เราอะกู้มานะคะกู้มา100 บาทนะคะขายต่อวันนะคะขายได้วันละ30 บาท เป็นต้นทุน20 บาทก็จะเหลือสิ้นวันจะเหลือ10 บาทนะคะ10 บาทเนี่ยเป็นกำไรคุณต้องหักค่าใช้จ่ายในส่วนของที่บ้านซะก่อนนะคะค่ากินค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ตามที่บ้านสมมติว่าวันนี้เหลืออยู่แค่4 บาท ก็จะเป็น4 บาทที่จะเอาไปชำระหนี้ถูกไหมคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สมมุติว่าชำระไปได้แค่3 วันนะคะวันละ4 บาท4 บาท3 วันนะคะพอถึงวันที่5ชำระไม่ได้แล้วนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะลองให้ท่านสุรพงษ์เป็นคนบอกนะคะว่าจะทำยังไงดีค่ะ
ครับ พอเริ่มชำระไม่ได้เนี่ยเราต้องย้อนขึ้นไปดูหน่อยว่าสาเหตุที่ชำระไม่ได้มันเพราะอะไร นะครับสาเหตุหลักๆนี่ก็คือรายได้ที่เราประมาณการไว้แต่แรก สมัยที่เราไปกู้แบงก์ซึ่งแบงก์พิจารณาให้เพราะความสามารถของเราเนี่ยชำระได้ รายได้มันตกไป นะครับคราวนี้ถ้าตกไปเนี่ย เงินที่เหลือเนี่ยมันเหลือไม่พอที่จะมาจ่ายชำระหนี้ตามเงื่อนไขของธนาคาร พอเป็น NPL ก็โดนปรับอัตราดอกเบี้ยอีกคล้ายๆกับสินเชื่อเคหะ แต่ว่าสินเชื่อในธุรกิจค้าขายเนี่ยมันจะสูงกว่าสินเชื่อเคหะ เพราะนั้นถ้าเป็นเงินกู้มันก็จะผ่อนชำระมากกว่าแล้วระยะเวลาเนี่ยการผ่อนชำระเนี่ย ที่ผ่านมาส่วนใหญ่อาจจะอยู่ระดับแค่ 6-7 ปีไม่ได้เหมือนบ้านนะครับเขาจะให้วงเงินแบงก์จะให้วงเงินอาจจะเป็น2ส่วนก็คือให้เป็นเงินกู้เพื่อไปลงทุนในธุรกิจการค้าให้เป็นสต็อกของ กับอีกส่วนหนึ่งคือให้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งก็คือใช้วงเงิน OD ใช้เช็คนะครับเป็นสองส่วน เราต้องวิเคราะห์ปัญหาของเราก่อนว่าปัญหาของเราเนี่ย เกิดจากอะไร แล้วเราคิดเบื้องต้นว่าเราเองเนี่ยเรามีแนวทางที่จะแก้ไขอย่างไร ขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ธนาคารครับขอคำปรึกษาเขาด้วยว่าควรจะ แก้ไขได้อย่างไร นะครับอย่างน้อยเนี่ยเราคิดไว้ล่วงหน้าแล้วแบงก์เขามีสูตรในการแก้ไขอยู่แล้ว กล้าที่จะเข้าไปหาเขาแล้วคุยกับเขามันจะหาทางออกได้ครับแต่ว่าสมมติไม่แน่ใจติดต่อเรามาครับปลอดหนี้มีสุขครับพร้อมที่จะให้คำแนะนำได้ตลอด